อยากให้หนูจำอีกหนึ่งคำคาถา ต่อไปจะให้คาถานะ ใครอยากได้คาถาเรียนชายอยากได้ไหม อยากให้หนูจำอีกหนึ่งคำคาถาคือภาวนาว่าอย่าเข้าไว้อย่าดื้ออย่าด้านอย่าร่านอย่าชนเอาอย่าเพ้อใจ อย่าไปตามอย่าดื่มอย่าดูดอย่าสูบอย่าฉีดอย่าดีดอย่าดิ้นอย่ากินอย่าบ้าอย่าฆ่าอย่าอีอย่าหนีพ่อแม่อย่าแสหาเรื่องอย่าเถียงละผู้ใหญ่อย่ากาอย่าไก่อย่าอวดอย่าเบ่งอย่าเก่งในทางที่ชั่ว อย่ามั่วผู้หญิงและอย่าทิ้งการเรียนอย่าเวียนเข้าห้างอย่าลานอย่าพานอย่าพานอย่ากัดอย่าฟัดกันเองอย่าข่มเหงผู้น้อยอย่าคอยแต่จะหลับอย่ากลับบ้านดึกอย่าคึกก่อนวัยอย่าเลวอย่าไหลอย่ามั่วอย่าเมาอย่าเอาของคนอื่นอย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบเอาเปรียบสังคมอย่ามัวแต่ชมหนังดี วีซีดีลามก นี่คือนรกของลูกผู้หญิงอย่าข่มอย่าเข็นอย่ามัวเล่นแต่เกมอย่าข่มอย่าเข็นอย่ามัวเล่นการพนันอย่าสารพันอันที่ไม่ดีอย่าทั้งหมดนี้รู้ดีแน่เออ จบ จำได้